นะครับข้อ15นะครับกำหนดให้ วงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมเป็นจำนวนนับเป็นจำนวนนับนะจำนวนนับคือจำนวนเต็มชนิดบวกนะ ให้หาค่าของวงกลมบวกสี่เหลี่ยมที่น้อยที่สุด น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้อะละแต่ว่ามันต้องทำให้สมการเป็นจริงด้วยไง มาเริ่มดูกันลูก18คูณกับวงกลม แล้วจะเท่ากับ45คูณด้วยสี่เหลี่ยม ลูกๆดูตัวประกอบร่วม ของสองตัวนี้ก่อน ตัวประกอบร่วมที่มากที่สุด ก็คือหอรมอนั่นเองหอรมอมันคืออะไรลูก18กับ45ลูกนึกถึงอะไร อะไรนะ9ใช่ หอรมอมันคือ9นึกออกยัง โอเคนะงั้นครูลากไว้เลยนะ นี่หอรมอมันคือ9งั้นเราเอา9หารเลยครับเอา9หารสองข้างเลยครับ จับหารด้วย9เลย เราหารด้วยจำนวนเดียวกันเพราะฉะนั้น สองข้างยังคงความเท่ากันอยู่ครับ ตัดทอนลูก ตัดปุ๊บได้2ตัดปุ๊บได้5เราจะได้2คูณกับ วงกลมเท่ากับ5คูณด้วยสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นเลือกค่าที่ทำให้สมการนี้เป็นความจริงโดย ให้ค่าของทั้งวงกลมและค่าของสี่เหลี่ยมน้อยที่สุด
วงกลม
ถ้าเรากดให้ค่าของมันน้อยที่สุดผลบวกมันก็จะน้อยที่สุดไปด้วย ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ให้วงกลมเป็น5แล้วก็สี่เหลี่ยมเป็น2แค่นั้นแหละ เนี่ยเหตุผลมันก็มีแค่นี้
มันก็เป็น20
เนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ ค่าของ สี่เหลี่ยมกับวงกลม น้อยที่สุด
ดูดู ครูเคยเขียนวิข้อ
เพื่อให้ สี่เหลี่ยมบวก วงกลมบวกสี่เหลี่ยม มีค่าน้อยที่สุด มีค่าน้อยที่สุด จึงต้องให้ สี่ ทั้งวงกลมทั้งสี่เหลี่ยม มีค่า น้อยที่สุดด้วย เอาจำนวนน้อยๆมาบวกกันผลลัพธ์มันก็จะน้อยนะครับ จึงให้ วงกลม เท่ากับ5และสี่เหลี่ยมเท่ากับ2เหมือนสลับตัวกันเลยอ่ะเหมือนสลับตัวกันเลย โอเค เพราะฉะนั้นผลบวกน้อยสุด ค่า น้อยสุด ของ ตัวนี้บวกตัวนี้ จึงเท่ากับ5บวก2ก็ได้7อ่ะมีตรงไหนงงๆไหมลูก ถ้าลูกไปมองว่าตัวร่วมคือ3ไม่น้อยสุดหรอกลูก ลูกต้องตัดมันด้วยหอรมอนั่นแหละ ลูกต้องตัดมันด้วยหอรมอ เนี่ยพอลูกตัดมันด้วยหอรมอลูกจะสังเกตว่ามันจะไม่เหลือตัวร่วมร่วมกันอีกเห็นป่ะ ขอโทษพอลูกตัดด้วยหอรมอเนี่ยลูกจะเห็นว่าเนี่ยสิ่งที่เหลือมาตรงเนี้ยมันจะไม่เหลือตัวร่วมร่วมกันอีกเห็นไหมครับ แต่ถ้าลูกไปตัดด้วย3อ่ะนึกภาพนะถ้าลูกไปตัดด้วย3นะตรงนี้จะได้6ตรงนี้จะได้15มันจะเหลือตัวร่วมร่วมกันอีกลูก นะ ค่าที่ได้ก็จะไม่น้อยสุด โอเคไหม งั้นหัวใจหลักคือตรงนี้แหละครับต้องตัดด้วยหอรมอครับ ตัดด้วยหอรมอครับ นะตัดด้วยหอรมอนะครับ โน้ตดีๆนะลูกจะได้เข้าใจเหตุผลนะ